วันนี้ก็จับตาดูนะคะ ท่านท่านนายกเองบอกว่ารัฐบาลเศรษฐาเปิดตัวเลขเจรจาการค้าการลงทุน เพื่อจะเสริมความแข็งแกร่งเศรษฐกิจไทย บี โอ ไอ ก็คือเตรียมแถลงเหมือนกันนะคะ ยกระดับด้านอุตสาหกรรมไทยวันนี้เช่นกัน นะคะ ซึ่งท่านนายกเองก็บอกว่าเรื่องการลงทุนทางทีมงานได้ทำการติดต่อกับบริษัทข้ามชาติหลายบริษัทค่ะ ให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทย สังเกตว่าท่านนายกไปต่างประเทศใช่ไหมคะ ท่านก็ไปจีบนักลงทุนด้วยต่างชาติ
อืม ใช่แต่นี่คือก็ติดต่อไปก็คือ
อืม
พอติดต่อไปคือ พอติดต่อไปก็ ชี้แจงนะครับว่าการลงทุนเป็นแสนล้านหรือว่าล้านล้านเนี่ย
ค่ะ
มันต้องใช้เวลามากกว่าเรื่องของเจ็ดเดือนนะครับ
อืม
คือท่านก็มั่นใจว่าทางประธานผู้แทนการค้าไทยกับทีมงานของเลขาธิการ สำนักกรรมการส่งเสริมการลงทุนเตรียมแถลงรายละเอียดนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมก็คือวันนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมครับ
อืมค่ะชั่วโมงกว่าๆนี่เองนะคะซึ่งจะทำให้ทุกคนได้ทราบถึงความก้าวหน้าของการเดินทางไปต่างประเทศด้วย
อืม อืมใช่ใช่ใช่
แล้วก็การนำนักลงทุนมายกระดับอุตสาหกรรมไทยนะคะ แล้วก็จะได้ยกระดับรายได้ของประชาชนด้วย
ครับ
นะคะ ทีนี้พอไปดูตัวเลขเงินลงทุนจากต่างประเทศปีที่แล้วเนี่ย สร้างรายได้เข้าประเทศไทยกว่า สองจุดสอง ล้านล้านบาทนะคะ ทีนี้แผนการลงทุนเชิงรุกปีนี้นะคะ ที่จะดึงดูดต่างชาติมาลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายก็มีหลากหลายข้อทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมการลงทุนเชิงรุกในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ห้า สาขา ซึ่งก็ได้แก่ บี ซี จี ยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี Electronics Digital และกิจการสำนักงานภูมิภาค จากกลุ่มนักลงทุนประเทศเป้าหมายนะคะ อย่างเช่นญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา และยุโรป อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ยังมีแผนที่จะยกระดับสภาพแวดล้อมในการประกอบธุรกิจค่ะ อย่างเช่นการส่งเสริมการเจรจา เอฟ ที เอ กับประเทศคู่ค้าสำคัญ ผลักดันการใช้พลังงานสะอาด มีเรื่องของการดึงดูดบุคลากรทักษะสูงจากต่างประเทศนะคะ ที่ผ่านมาตรการวีซ่าพำนักระยะยาว แล้วก็การปรับปรุงศูนย์บริการวีซ่าและใบอนุญาตทำงาน ยังมีเรื่องของมีแผนที่จะเชื่อมผู้ประกอบการไทยเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานในอุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะ อย่างเช่น อี วี แล้วก็แผ่นวงจรพิมพ์ยังมีเรื่องของการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะ เพื่อมุ่งสู่อุตสาหกรรมยุคใหม่ อย่างเช่นการใช้เครื่องจักรประหยัดพลังงาน การใช้พลังงานหมุนเวียน และการใช้ระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ค่ะ
ครับ